คราวนี้แต่ละคนน่ะจุดที่จะแบบรู้สึกจุดที่จะโดนเนี่ยไม่เหมือนกันคุณหมอจุดไหนที่แบบว่าอ้าวทุกคนต้องประมาณนี้แบบนี้
คลิทอริสหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็ที่เรียกว่า
ค่ะ
G spot
อืม
G spot ก็คืออยู่ข้างในช่องคลอดทางด้านด้านหน้า
ค่ะ
อือฮึที่งัด
อืม
ครับ
ขึ้น
อ่าก็ประมาณหนึ่งส่วนสามอ่ะ
ค่ะ
อืม
เข้าไปเขามีด้วยนะ G spot มันเล็กนิดเดียวอ่ะนะครับมันอาจจะนิดเดียวเป็นจุดเล็กๆทางการแพทย์เนี่ยสามารถจะทำให้มันใหญ่ขึ้นได้คือด้วยการฉีดฉีดซิลิโคนเนี่ยให้มันหนาขึ้นอ่ะให้มันกว้างขึ้น
ฮะ อืม
หมอก็ไม่เคยทำนะแต่ว่าที่ที่เมืองนอกเขาก็ทำ
เขามีเทคโนโลยีนี้มาซึ่งไม่อันตรายเหรอคะ
ก็ไม่น่าจะอันตรายแต่ได้ผลแค่ไหนหมอไม่ทราบนะครับแต่ว่าเขาทำกันอะแทนที่จะเป็นเหรียญสลึงอะก็กลายเป็นเหรียญเหรียญห้าบาทอย่างเงี้ยไอ้ไอ้เหรียญมันจะได้อ่าก็คือฉีดให้มันให้มันนูนขึ้นให้มันใหญ่ขึ้น
อืม อืม โอ้โหมันทำได้ถึงขั้นนั้นแล้ว
G spot
แต่